การตู้แช่เย็นลบ25 องศา ปี 2025 619,000 บาท ส่วนลด 100,000 บาท เหลือเพียง 519,000 บาท ธุรกิจอาหารสดที่ต้องการส่งอาหารเป็นตู้เย็นเนี่ยต้องการใช่ไหมมาดูนี่กัน โอ้โห ความเย็นนะลบ25 องศา นะครับ เนี่ยเสียงแอร์มาเลยครับ วันนี้ใครที่ทำธุรกิจอาหารสดนะฮะต้องการตู้แช่เย็นลบ25 องศาเฮียสุวิทย์ได้ Hilux Champ มา ปี 2025 เป็นเครื่องดีเซล ราคาถูกมากครับ ถ้าเกิดไปต่อเองเขาใช้เงินประมาณเกือบล้าน วันนี้เฮียสุวิทย์มีราคาพิเศษให้เพียง 619,000 บาท ว้าวแรกครับ ว้าวที่ 2 คือส่วนลด 100,000 บาท ราคาปี 2025 เหลือเพียง 519,000 บาท แต่งล้อแม็กคู่หน้าไม้1คู่ แล้วก็แม็กหลังอีก 1 ชุดสภาพรถเกรด5ดาว วันนี้ใครต้องการรถตู้เย็นลบ25 องศารถพร้อมใช้ มาหาเฮียสุวิทย์ครับ จากราคา 600,000 กว่ารถมาอยู่เกือบล้าน เหลือเพียง 519,000 บาท รีบมานะครับ ธุรกิจส่งอาหารความเย็นถึงแน่นอน ถูกและดีมีจริง เพราะที่นี่ขายของดีมีคุณภาพที่นี่ชื่อว่าเต็มๆคือ 999 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี ปลอใครต้องการรถตอนเดียวจะเป็นตู้เย็น ตู้แช่ ตู้ทึบคอกรั้วเพลาลอย มาที่นี่เฮียสุวิทย์กระซิบบอกเลยว่ารถดีเยอะจริงแล้วก็สิ่งสำคัญโปรโมชั่นเฮียวิทย์9 บาทอาละวาดทั่วไทยส่งให้ทั่วประเทศ